สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเก่งกี้ Channel วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูตำนานของช่องสามหมอกันค่ะ ไปกันเลย ต้องหาหมอมาปราบจระเข้ซึ่งต้องใช้หมอถึงสามคนดังนี้ค่ะ หมอคือคนที่หนึ่งคือท้าวแสนคำที่ใช้สมองในการต่อสู้ก็ยังปราบไม่ได้ค่ะ หมอคนที่สองใช้สมองเหมือนกันค่ะ ขุนเรืองอำนาจก็ยังปราบไม่ได้ค่ะ หมอคนที่สามเป็นผู้หญิงชื่อนางยอดหญิง ซึ่งใช้ได้เส้นเดียวปราบได้ค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเก่งกี้ Channel ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ